สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ วันนี้ยายนามาทานข้าวจานเดียวนะคะ ข้าวจานเดียวเต็มจานเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มหมูพี่น้อง แต่ว่าย่างแล้ว โอ้ย ร้อน ยายนาย่างแล้วนะ ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อน แกะบ่ได้ บัดทีนี้มันฮ้อนนะ โอ้ย อ่ะ แกะก่อน ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ควันขึ้น ควันขึ้น เห็นบ่นี่ เห็นควันขึ้นบ่ สองห่อ ยายนาจะไม่กินดิบเนาะ ก็จะต้องย่าง เออ นั่น แซ่บหลาย ห้านิ้วก็ดูดให้หมดเลย ทีนี้มากินเลยจ้ะ จานเดียว แซ่บๆ <laughs> โอ้ย ฮ้อน มา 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 เปิดด้วยมือ แซ่บหลาย นาย่างประมาณ 10 นาที ตู้อบ ตู้อบ ตู้ย่าง เปิดด้วยมือเห็นไหม คือกินข้าวเหนียวเลย แต่ว่าอันนี้เป็นข้าวเจ้า พริกไม่กินหรอก เผ็ด เก็บไว้ก่อน เผ็ด ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวนิดนึง กระเทียม สองอัน จักกินเบิดบ่เบิด กินบ่แค่แดงแค่นั้นเนาะ อาหารเย็น กินตอน 4 โมง 4 โมงแลงฮ่องกง บ้านเฮาก็น่าสิ 3 โมง กินแซ่บๆ บ่แซ่บบ่ได้ กินต้องแซ่บ นึกอยาก นึกอยากก็เฮ็ดกินโลด แซ่บ มันส้มๆ ลื่นคอพี่น้อง แฮงกินมื้อแฮงแซ่บบัดนี้ ข้าวก็ติดมือเต็มเลย อ่ะ แซ่บๆ เข้าไป อ้าว เวลาก็เบิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย